ปาดพี่น้องครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำได้อีกแล้วครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนเดียวที่เฮ็ดได้แบบนี้อุ๋งอิ๋งเป็นคนจุดประกาย วงการหมอลำเฮ็ดให้วงการหมอลำคึกคืนขึ้นมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วจนถึงฤดูกาลนี้นะครับผมทำให้กระแสหมอลำเป็นที่สนอกสนใจมากขึ้น แล้วมื้อนี้นะครับผมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นแสดงอยู่ที่วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ แสดงอยู่ตลาดรวยทรัพย์หลังเคหะบางพี โครงการ 3-4 สมุทรปราการนะครับใครเป็นผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่แถวกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับ อย่าลืมเดินทางไปรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน้าเวทีแบบ แสงสีเสียงอลังการ โชว์ปีนี้คือโชว์เลิศ โชว์เลิศเครื่องเสียงเพิ่มมาก็คือเลิศ องค์รวมคือแบบโอ้โหสุดๆนะครับ องค์รวมคือดีมากปีนี้ มวนผู้ใดไปได้ไปเบิงบอกได้เลยคำเดียวว่ามวนคุณจะบ่ผิดหวังแน่นอน และถ้าแม่นผู้ใดอยู่เกิดว่าตั้งจังหวัดหรือว่าบ้านอยู่ไกลก็สามารถซื้อไลฟ์สดกลุ่มปิดได้นะครับผมวันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับ อย่าลืมไปเบิงด้วยพี่น้องเด้อ แล้วเมื่อคืนนี้นะครับผมทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่สนามทูปะเตมีนะครับ แถวดอนเมืองเนาะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากจบงานน้องก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้โพสต์ล่าสุดเนาะน้องโพสต์บอกว่าส่งงานจ้า ขอบพระคุณมาไล่จากพ่อพ่อแม่ FC อีหลาเด้อจ้าที่หักแพงอีหลา ขอบพระคุณที่บอถิ่มหลาตั้งแต่มือแรก จนฮอดมือนี้พ่อพ่อแม่แม่กันยังเอ็นดูหักแพงหลาคือเก่า ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยที่เปิดโอกาส ให้อีหลาจากมือนั่นจนฮอดมือนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังค่อยดันค่อย support หลาอยู่ตลอดนะครับผมขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังที่เป็นกำลังใจให้หลา อยู่ทุกครั้ง หลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าแล้วก็มีแฮชแท็กมาไล่จากแม่สถาพร พ่ออุทัย และก็มาไล่ด้านหน้าเวที แล้วก็แม่อนิตยาบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนะครับผมแล้วก็พี่แจ็คกี้ พี่ปวลิสนะครับ แล้วก็พ่อเทพ แม่ปอง พ่อประภาส แล้วก็น้องลานครปฐม แม่ณวิสราพรนะครับ แล้วก็แม่ วิชุดาวิชุตาขออภัยครับ แล้วก็พ่อสุภชัยนะครับ แล้วก็พ่อฮักอุดร แม่ฮักอุดร แล้วก็แฮชแท็กช่อมาไล่ด้านหน้าเวทีนะครับ และก็รางวัลด้านหน้าเวทีและของกินด้านหน้าเวทีที่พ่อพ่อแม่แม่มอบให้หลาเด้อจ้า นี่นะครับเป็นโพสต์ขอบคุณเนาะนี่คือความน่ารักของอีหลานะครับหลังจากเสร็จงานน้องก็จะมาโพสต์ขอบคุณตลอดแล้วก็เอ่ยถึงทุกๆคนที่เอาไปให้มาลัยไปให้เลยนะครับส่วน เป็นมาลัยหน้าเวทีที่ว่ายื่นให้กับมือนี่ก็น้องก็ได้โพสต์ขอบคุณเป็นมาลัยรวมหน้าเวทีเนาะขอบคุณมากนะครับขอบพระคุณที่ฮักแพงอีหลาด้วยครับผม และที่บ่าวโจ้ดีไซน์บอกไว้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮ็ดได้อีกแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสร้างปรากฏการณ์ใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง นั่นก็คือว่าเมื่อวานนี้นะครับงานวันที่2 กุมภาพันธ์ที่ไปแสดงอยู่ที่สนามทูปะเตมีเนี่ยครับเห็นบอสโจยมนินเพิ่นได้โพสต์บอกก่อนที่จะแสดงนะครับบอกว่าสนามทูปะเตมีเป็นสนามปราบเซียน เป็นสนามปราบเซียนเขาว่าปราบเซียนคืออย่างปราบเซียนคือ ยากที่คนจะเต็มสนาม บอว่าสิมาลงหรือว่าสิเป็นปีใดอย่างจังใดกะคือยากมาก ที่จะมีคนมาไปเบิ่งเต็มสนามมีคนไปให้กำลังใจเต็มสนาม เขาก็เลยเอิ้นสนามปราบเซียนครับเป็นสนามที่ยากมากที่จะ คนเต็มวิกแต่เมื่อคืนนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำได้ครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เขาเอิ้นว่าเป็นคนจุดประกายเป็นคนเรียกกระแส ให้แฟนคลับ FC มาเบิ่งหน้าเวทีนะครับมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายคักพี่น้อง เมื่อคืนนะครับผมบอสโจยมนี่ก็ได้โพสต์ว่าบัตรราคา190 บาทคืนนี้ที่สนามทูปะเตมีแถวดอนเมือง สุดยอดแฟนๆอัญญะสาวน้อยจะไม่ลืมพระคุณนะครับผมโอ้โหพี่น้อง นู่นนะพูดนะ สนามปราบเซียนมองไดสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เอาอยู่ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาเขาเอ่ยว่าสนามปราบเซียนมองใดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ตีราบ แลนสไลด์ทุกพื้นที่เขาเอ่ยว่าชนะเลิศ บอว่าสิไปแสดงอยู่ใสขึ้นเทิงเขาแถวๆเขาเอ่ยว่าจังหวัดภาคเหนือเพชรบูรณ์คนกะหลาย หรือบ่ว่าสิเป็นไปแสดงตั้งจังหวัดแถวๆกลางทงหน้า ทางเข้าไปก็หายากแต่ว่าคนกะหลายคือเก่าเต็มคือเก่าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพปริมณฑลมองใดกะยาที่บอกว่าสนามปราบเซียนอุ๋งอิ๋งกับ ชนะมาทุกพื้นที่ทุกสนามแล้วเขาเอิ้นว่าแลนสไลด์ทุกพื้นที่ อุ๋งอิ๋งเป็นคนแรกคนเดียวนะครับที่เขาเอิ้นว่าจุดประกายเฮ็ดให้แฟนคลับอยากเบิ่งหมอลำได้ขนาดนี้ ทำให้คนหันมาสนใจหมอลำมากขึ้นและกับเพลงของอีลาเองนะครับเพลงของอุ๋งอิ๋งทุกเพลงเนี่ย ก็เป็นคนเขาเอิ้นว่า เป็นศิลปินคนแรกๆของวงการหมอลำที่ติดหนึ่งในมาแรง แล้วพอหลังจากนั้นวงการหมอลำหรือว่าเพลงหมอลำก็กลายเป็นกระแสได้รับความสนใจ ทำให้คนหันมาฟังเพลงหมอลำที่เป็นหมอลำเนี่ยมากขึ้น ปกติสมัยก่อนอาจจะเห็นเพลงลูกทุ่งหรือว่าเพลงอินดี้ที่แบบติดกระแสติดหนึ่งในมาแรงทะลุแบบว่าหลายล้านวิวเขาเห็นมาแล้ว แต่ครั้งนี้คือเพลงหมอลำ เพลงหมอลำกลับมาบูมได้ กลับมาเป็นกระแสได้ บอกได้เลยว่าอุ๋งอิ๋งก็เป็นหนึ่งส่วนเป็นส่วนใหญ่แล้วแหละที่เฮ็ดให้วงการหมอลำหรือว่าวงการเพลงหมอลำกลับมาเป็นกระแสได้อีกครั้งหนึ่ง และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำให้ เขาเอิ่นว่าคนหันมาเบิ่งหมอลำมากขึ้นนี่ครับบ่ว่าสิไปแสดงอยู่ไสคนก็หลาย การที่คนไปเบิ่งหมอลำหลายๆแบบนี้นะครับผมหนึ่งแหละเจ้าภาพก็ได้กำไรแน่นอนสองร้านค้าร้านขายอยู่บริเวณแถวๆนั้น คนไปหลายเพื่อขายของได้หลาย อันนี้ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็โรงแรมหรือว่าที่พักรีสอร์ทตามบริเวณสถานที่จัดงานที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปลง ยอดจองรีสอร์ทก็พุ่งเต็มหลายๆรีสอร์ทเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จอดรถ การที่คนสิเดินทางไปเมืองหมอลำ ส่วนสำคัญก็คือต้องมีที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถของชาวบ้านในละแวกที่จัดงานที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปลงเนี่ย ก็คือรถจอดเต็มก็เฮ็ดให้ชาวบ้านที่เคยว่าเปิดบริการรับฝากรถจังซี่ก็มีรายได้ไปนำนี่แหละครับผม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือซอฟต์พาวเวอร์ จริงๆ เป็นเขาเอิ้นว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจ ได้กระตุ้นเศรษฐกิจเขาเอิ้นว่าอย่างนะ ชุมชนแถวนั้นที่ว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปลงเนี่ย สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนแถวนั้นได้อย่าง สุดยอดมากๆเลยครับผมนี่แหละครับผมบ่าวโจ้ดีไซน์ถึงบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงชนะเลิศอีหลี ไม่ว่าจะเป็นสนามปราบเซียนที่ไหน อุ๋งอิ๋งกับพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแบบ เขาเอิ้นว่า แล่นสไลด์ สามารถ เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องสามารถเฮ็ดให้คนมาเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน้าเวทีได้ขนาดนี้ แล้วยิ่งช่วงหนึ่งช่วงสำคัญช่วงที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาโชว์นะครับ คนเต็มหน้าเวที บ่ว่าตอนนั้นคนเสียอีหยังอยู่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ไปซื้อลูกชิ้นอยู่ อุ้งพ่อบอโจประกาศเท่านั้นแหละครับ พ่อบอโจประกาศว่าอุ๋งอิ๋งจะออกมาพ่อดนตรีเริ่มขึ้นเท่านั้นแหละพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ไสเขาห้องน้ำอยู่ซื้อลูกชิ้นซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อส้มตำอยู่ก็แล่นมาหน้าเวทีกันหลายครับเพราะว่าอย่างอยากจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งใกล้ๆอยากจะไปให้ทิปน้องอุ๋งอิ๋งให้มาไล่น้องอุ๋งอิ๋งอยากจะไปถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วน้องก็น่ารักมากใครขอถ่ายรูปน้องก็ถ่ายแบบ ถ่ายเบิดเลย โอ้โหพี่น้องครับอ่ะสุดยอดอีหลีเนาะนี่ก็คือ ข่าวสารเรื่องราวของเทพธิดาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเฮานะครับแลนด์สไลด์ทุกพื้นที่จริงๆ อุ๋งอิ๋งชนะเลิศ และก็อุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งในดวงใจของแฟนคลับ FC ยืนหนึ่งในดวงใจของบ่าวโจ้ดีไซน์นะครับอ่ะมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์กะแวะมาอัปเดตข่าวสารดีๆนะครับให้ FC แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับ ผู้ใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจ้ดีไซน์นำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของบ่าวโจต่อไปครับผมมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ